สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ โชติวัฒน์อุด เตรียมพร้อมขายหุ้น IPO จำนวน 187.50 ล้านหุ้น หลังกลต.อนุมัติไฟลิ่ง นายสมนึกโชติวัฒนพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชน หรือ CMCF เปิดเผยว่าบริษัทเตรียมพร้อมเสนอขายหุ้นสามัญแก่ประชาชนทั่วไป เป็นครั้งแรก จำนวนไม่เกิน 187 ล้าน5แสนหุ้น หรือคิดเป็น 30% ของจำนวนหุ้นที่ออก และเรียกชำระแล้วทั้งหมดภายหลังการเสนอขายหุ้น IPO หลังจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.ได้อนุมัติแบบคำขออนุญาตเสนอขายหลักทรัพย์ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหลักทรัพย์ไฟลิ่งแล้ว สำหรับหุ้นที่จะเสนอขายในครั้งนี้ ประกอบด้วยหุ้นสามัญเพิ่มทุน ที่เสนอขายโดยบริษัทจำนวนไม่เกิน 125 ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดย CH Group Capital Limited จำนวนไม่เกิน 62 ล้าน5แสนหุ้น CMCF ดำเนินธุรกิจมากกว่า 4 ทศวรรษ โดยเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป บรรจุกระป๋องและถุงสุญญากาศ ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงสำเร็จรูป Pet Food ภัณฑ์อื่นๆ และผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากการแปรรูปอาหารทะเล By Product เพื่อจำหน่ายแก่ลูกค้าทั่วโลก ภายใต้วิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและน่าเชื่อถือ ในการพัฒนาและผลิตอาหารด้วยนวัตกรรม และมีความปลอดภัยให้สังคมโลก ธุรกิจหลักแบ่งเป็น 4 กลุ่มได้แก่ 1. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป บรรจุกระป๋องและถุงสุญญากาศ ซึ่งเป็นสัดส่วนรายได้หลักกว่า 80% ของรายได้จากการขายรวม ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาทูน่าและปลาทะเลอื่นๆ พร้อมรับประทาน Standard Product และผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปจากปลาทูน่าและปลาทะเลอื่นๆ แบบปรุงรสชาติ พร้อมรับประทาน Value Added Product 2. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงสำเร็จรูป Pet Food 3. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อื่นๆ และ 4. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากการแปรรูปอาหารทะเล By-product ได้แก่ปลาป่นเพื่อเป็นอาหารปศุสัตว์ ปัจจุบันเราถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตและแปรรูปปลาทูน่าแบบครบวงจรรายใหญ่ของประเทศ โดยมีกำลังการผลิตอาหารทะเลแปรรูปบรรจุกระป๋องและถุงสุญญากาศ และผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงสำเร็จรูปรวม 87,900 ตันน้ำหนักสุทธิ ต่อปี สามารถผลิตสินค้าจำนวนมากและมีความหลากหลาย โดยต้นทุนการผลิตต่อหน่วย โดยเราให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ และการส่งมอบสินค้าที่ตรงต่อเวลาในราคาที่แข่งขันได้ นายสมนึกกล่าวไว้ ทั้งนี้ปีที่แล้วบริษัทได้รุกขยายฐานการผลิตในอินโดนีเซียด้วย ซึ่งเป็นแหล่งจับปลาทูน่าขนาดใหญ่ของโลก และเป็นแหล่งการประมงอย่างยั่งยืนที่สำคัญของโลก โดยเข้าถือหุ้นถึง 49% ใน PT Lontido Synergy Sejahtera หรือ LSS ซึ่งประกอบธุรกิจแปรรูปและจำหน่ายปลาทูน่าตัดแต่งแช่แข็ง กำลังการผลิตอยู่ที่ 12,700 ตันน้ำหนักสุทธิต่อปี เพื่อนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตั้งต้นในการผลิตปลาทูน่าแปรรูปของบริษัท ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการจัดหาปลาและความเสี่ยงจากการขาดแคลนแรงงาน รวมถึงรองรับแผนงานรุกขยายตลาดในภูมิภาคเอเชียยุโรปและอเมริกาเหนือ บริษัทวางกลยุทธ์การเติบโตโดยปัจจุบันเน้นการปรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไปยังกลุ่มอาหารสัตว์ระดับพรีเมียมที่มีการแข่งขันด้านตลาดน้อยกว่าตลาดอื่นๆ ที่มีวัตถุดิบหลัก เช่น อกไก่ เนื้อปลาแซลมอน เนื้อปลาทูน่า น่องไก่ เพื่อผลิตอาหารสัตว์ประเภทแมวและสุนัขเป็นต้น โดยปัจจุบันผู้เลี้ยงสัตว์ให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารค่อนข้างมาก โดยทางสหรัฐและตะวันออกกลางและสหภาพยุโรป บริษัทมีแผนจะเพิ่มสัดส่วนรายได้จากผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ และรายได้จากอาหารที่มีมูลค่าเพิ่มให้มากยิ่งขึ้น โดยคาดว่าสัดส่วนรายได้จะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 30% จากปัจจุบันที่ราว 20% เพื่อทำให้อัตราการทำกำไรมีทิศทางที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเอง พร้อมกันนี้ยังเป็นการลดการแข่งขันในผลิตภัณฑ์จากปลาทูน่าอื่นๆ ที่มีอัตราการเติบโตราว 5% ต่อปี แต่การแข่งขันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมาก นอกจากนี้บริษัทจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตและจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ของบริษัท ได้แก่ M-Pro ผลิตภัณฑ์อาหารเหลวที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะ Functional Food และมีคุณค่าทางโภชนาการ เจาะกลุ่มผู้ดูแลสุขภาพและผู้สูงวัย โดยเริ่มจำหน่ายแก่โรงพยาบาลในปีที่ผ่านมา และ Easy Quick ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป ผลิตจากเนื้อสัตว์ผักและธัญพืชพร้อมรับประทาน เจาะกลุ่มลูกค้าองค์กรที่ต้องการอาหารสำเร็จรูป พร้อมทานเพื่อให้บริการหรือจัดงานต่างๆ ด้านนายสมบูรณ์โชติวัฒนพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน CMCF กล่าวว่าปัจจุบันบริษัทมีโรงงานผลิตในประเทศ 2 แห่ง ได้แก่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประกอบด้วยโรงงานผลิตอาหารทะเลแปรรูป บรรจุกระป๋องและถุงสุญญากาศ อาหารสัตว์เลี้ยงสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์อื่นๆ และโรงงานผลิตปลาป่นเพื่อเป็นอาหารปศุสัตว์ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทย่อย รวมถึงโรงงานแปรรูปและจำหน่ายปลาทูน่าตัดแต่งแช่แข็งในอินโดนีเซีย ภายใต้การดำเนินงานของ LSS ทั้งนี้บริษัทให้ความสำคัญกับการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้าภายในโรงงาน จนได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลต่างๆ เช่น ใบรับรองห่วงโซ่การคุ้มครอง Chain of Custody ตามมาตรฐานรับรองอาหารทะเลจากการประมงธรรมชาติอย่างยั่งยืน และมาตรฐานอื่นๆ อีกมากมาย เราเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จากกระบวนการผลิตเช่นการบำบัดน้ำเสียและการกำจัดสิ่งปฏิกูล โดยติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสีย Anaerobic Fixed Film Reaction ที่ทันสมัยและประหยัดพลังงาน การนำก๊าซชีวภาพที่เกิดจากปฏิกิริยาการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย มาใช้ประโยชน์ในการอุ่นน้ำป้อนก่อนเข้าบอยเลอร์ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในการผลิตไอน้ำเพื่อสร้างการเติบโตไปพร้อมกับการดูแลสิ่งแวดล้อม นายสมบูรณ์กล่าว ดังนั้นหุ้นตัวนี้จึงเป็นหุ้นที่น่าสนใจ ที่ควรลงทุนเก็บเอาไว้